มันมีความรู้สึก ในเรื่องต่างๆของโลกสันนิวาตอันนี้ บัดนี้ เรื่องราวของโลกสันนิวาตอันนี้ เป็นสิ่งที่น่ายินดีก็มี เป็นสิ่งที่น่ายินร้ายก็มี มันไม่ใช่ว่า มันเป็นอันเดียวกัน บัดนี้จิตใจของบุคคลผู้ ไม่ได้ฝึกฝนอบรมนี่ มันก็เลยหมุนไปตาม ลักษณะอาการของโลก โลกเขาสมมุติกันว่าอย่างไร จิตใจมันก็หมุนไปตามอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันถึงได้เป็นทุกข์ ธรรมดาจิตใจนี่ เมื่อมีความยินดีมากก็เป็นทุกข์ มีความยินร้ายมากก็เป็นทุกข์ เพราะเมื่อมีความยินดีมาก หากไม่ได้สมหวังในสิ่งที่ ตนยินดีนั่นมันก็เป็นทุกข์นี่นะ อันยินร้ายนี่มันไม่มีสุขสบายอะไรแหละ มีแต่ทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลก ก็จึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนพุทธบริษัท ให้ฝึกจิตดวงนี้ให้มันตั้งมั่นลงไป ให้มันเข้มแข็ง เมื่อมันตั้งมั่นเข้มแข็ง อยู่ในกุศลคุณงามความดีแล้วอย่างนี้ มันก็จะไม่หวั่นไหวไปตามกระแสของโลกนั้น มันก็จะตั้งมั่นอยู่โดยลำพังตัวเอง ไม่ไหวไปตามกระแสของโลก อันนี้ควรคิดควรพิจารณากัน การที่คนเรานั่นนะ มันพ้นทุกข์ไปไม่ได้ก็เพราะไม่ได้ ฝึกฝนอบรมจิตใจนี้เองนะ ปล่อยใจของตนให้ไหลไปตามกระแสของโลก อยู่อย่างนั้นตั้งแต่วันเกิดมาจนถึงวันตาย อย่างนี้แล้วจะให้มันพ้นทุกข์ได้อย่างไรอ่ะ นั่นนะ ตายไปก็ตายไป หอบเอาความทุกข์ ติดตัวไปด้วย เพราะในเวลาจวนจะตายนั่น ตนไม่มีกุศลความดีอะไรเป็นที่ระลึกมาแต่ก่อน ไม่มีปัญญาในที่จะมารู้เท่าสังขาร นามรูปเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาจวนจะตายมันจึงได้มีแต่ความทุกข์ความโศก ความเศร้าหมองแห่งจิตใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ตายไปมันก็หอบเอาทุกข์ไปด้วย เนี่ย ต้องคิดถึงตัวของเราในเรื่องนี้ให้มากๆ เมื่อผู้ใดมาคิดถึงตัวได้อย่างนี้นะ ผู้นั้นแหละก็จะขยันหมั่นเพียร ฝึกจิตใจตัวเองให้เข้มแข็ง ทำความพอใจในกุศลธรรม ให้มากที่สุดเลยทีเดียว กุศลธรรมคืออะไร กุศลธรรมก็คือความดีนั่นเองนะนั่นเนี่ย ดีกายดีวาจาดีใจ หมายความว่า ผู้ใดสามารถปรับปรุงกายวาจาใจของตนให้ดีได้ ทั้งกายวาจาใจนั้นเลยเป็นกุศลธรรมไปหมดเลย เป็นอย่างนั้น บัดนี้เมื่อ กุศลธรรมบังเกิดขึ้นในใจแล้ว ใจนั้นก็ไม่เศร้าโศก ไม่มัวหมอง ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ไปกับกระแสของโลก โลกเขารื่นเริงบันเทิง อยู่ ในสิ่งที่ไม่เที่ยง จิตของผู้รู้ทั้งหลายก็ไม่รื่นเริงไปตาม ในเมื่อคนบางพวกบางเหล่า เกิดความผิดหวัง ในสิ่งที่ตนต้องการปรารถนา แล้วก็ร้องไห้รำไรน้ำตาไหล โอดครวญไปมาต่างๆสำหรับผู้รู้ทั้งหลาย ท่านหา เศร้าโศกเสียใจกับสิ่งที่ผิดหวังนั่นไม่ เพราะว่าธรรมดาผู้รู้เนี่ยย่อมรู้จริงนะ ก็รู้สิ่งทั้งปวงในโลกอันนี้มันไม่เที่ยงนั่นเองเนี่ย เมื่อมันไม่เที่ยงแล้วจะให้มันเป็นไปตามใจหวังได้อย่างไรอ่ะ นั่นแหละผู้รู้ทั้งหลายท่านรู้อย่างนี้ ท่านจึงไม่ต้องเสียใจเศร้าโศกกับความวิบัติพลัดพราก จาก ของรักของชังอะไรก็แล้วแต่ละ ไม่ตื่นเต้นไม่หวั่นไหวไปตาม เมื่อจิตใจไม่หวั่นไหวไปอย่างนี้แล้วมันก็สบายสิแบบนี้นะ มันก็ไม่เป็นทุกข์เดือดร้อนเนี่ยลองพิจารณาดู คนเราแสวงหาความสุข แล้วจะไปแสวงหายังไงทีนี้ ในเมื่อตน ไม่รู้เท่าทุกข์แล้วจะให้มันได้ประสบสุขนั่นไม่มีทาง เพราะว่าสุขกับทุกข์นี่มันเป็นคู่กันนะ เอาทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ดับไปเมื่อทุกข์เกิดขึ้นสุขก็ดับไป อยู่อย่างนี้ชีวิตของคนเราอ่ะ มันจะเป็นสุขตลอดไปก็ไม่ใช่มันจะเป็นทุกข์ตลอดไปก็ไม่เชิง มันเกิดดับสลับกันไปอยู่อย่างนี้ ทีนี้ผู้ที่มาฝึกฝน จิตใจของตนให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ เจริญปัญญา รู้ความจริงของโลกสงสารอันนี้ตามเป็นจริงแล้ว มันก็ ตั้งจิตเป็นกลางอยู่วันนี้ในระหว่าง ความสมหวังและความผิดหวังนั่นนะ จิตใจนี่เป็นกลางอยู่เลยไม่เอียงไปข้างไหน สมหวังมาก็ไม่ เพลิดเพลินเจริญใจ ผิดหวังมาก็ไม่ เศร้าใจ ไม่หดหู่ใจ ไม่น้อยเนื้อต่ำใจ เพราะว่าเรื่องของโลกมันถ้าเป็นอยู่อย่างนั้น เราจะไปเสียใจหรือดีใจกับมันมันก็ไม่ว่าอะไร ไอ้ สงสารสันนิวาตอันนี้มันก็เกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้น ตามเรื่องของมันน่ะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นจิตของท่านผู้รู้ทั้งหลาย ท่านจึงไม่หวั่นไหวไปตาม ท่านรู้กฎธรรมดาของโลกตามเป็นจริงแล้ว คนผู้ไม่ได้ฝึกฝนสติปัญญาให้เกิดขึ้นก็อย่างว่านั่นแหละ มันก็หลงเสียใจหลงดีใจ ไปตามกระแสของโลกอยู่อย่างนั้น มันไม่ใช่เสียใจดีใจเปล่าๆวันนี้นะ เอาไปเอามามันก็เกิดความโลภความโกรธขึ้นมา เมื่อมันหนาแน่นเข้าไปพอๆนะนั่นแหละ ไอ้มันกิเลสอันนี้มันสายเดียวกันนะ ถ้าตัวหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ลามปามไปหาอีกตัวหนึ่ง อยู่อย่างนั้นแหละถ้าเมื่อบุคคลไม่ละไม่ถอนมันนะ นี่ถ้าพูดถึงกิเลสเหล่านี้นะ มันก็ไม่มีรูปร่างอะไรนะนี่แหละคนเรามันจึงงงอยู่นี่ คันว่าพระแสดงธรรมอย่างนี้นะ อ้าวยกเรื่องกิเลสอย่างโน้นอย่างนี้ขึ้นมา แล้ววันนี้ เพ่งดูแล้วไม่มีตัวตนอะไรไม่มีรูปร่างอะไรเลยกิเลสดังกล่าวมานี่ นี่แหละเพราะฉะนั้นคนไม่มีปัญญาถึงไม่รู้จักตัวของกิเลสเลย ดังนั้นน่ะพระศาสดาจึงสอนให้ ทำจิตให้สงบเป็นสมาธิก่อน แล้วมาเจริญปัญญาให้เกิดขึ้นถึงจะมองเห็นตัวกิเลสบาปธรรมต่างๆได้ มันต้องมองเห็นได้ด้วยปัญญา กิเลสบาปธรรมทั้งหลายนะ แม้ธรรมของจริงก็เหมือนกันนะ มันก็ต้องเห็นได้ด้วยปัญญาอันยิ่งนี่ เป็นอย่างนั้น ก็เพราะเหตุว่าคนเราเนี่ยไม่รู้ธรรมของจริงนี่แหละ มันก็จึงได้มาบ่นทุกข์กันอยู่ในโลกอันนี้ มันจึงได้มาเสียใจดีใจกับ สังขารธรรมทั้งหลายอันเป็นของไม่เที่ยงนี่ เพราะว่าเมื่อไม่รู้เท่ามันแล้วก็ปล่อยวางมันไม่ได้ เมื่อยึดถือมันไว้มันก็เป็นตัวกรรมนำให้เกิดอาศัยอยู่กับสังขารร่างกายอันนี้ล่ำไปฮะ แล้วเมื่อมาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงอย่างนี้ล่ะ มันก็เป็นทุกข์อยู่นี่แหละ ต้องประคบประงมต้องรักษาดูแล ด้วยปัจจัยทั้งสี่ อยู่อย่างนี้ ถ้าขาดปัจจัยทั้งสี่นี้แล้ว ก็ไปไม่รอดเลยสังขารร่างกายอันนี้ ถึงแม้ว่าจะบำรุงด้วยปัจจัยทั้งสี่อยู่สักเท่าไรก็ตาม แต่มันก็เป็นอยู่ไปได้ชั่วคราวเท่านั้นเอง ถึงอย่างนั้นมันก็ยังวิบัติแปรปรวนไปอยู่เราจะบำรุงให้มันดีปานใดก็ตาม จะหาอาหารดีๆมาให้ รับประทานก็ดี หาผ้านุ่งผ้าห่มราคาแพงๆมานุ่งมาห่มก็ตาม สร้างอาคารบ้านช่องให้อยู่อย่างหรูหรายังไง ก็ตามแหละ ร่างกายนี่มันหา ได้เป็นไปตามความประสงค์ของผู้ สร้างที่อยู่ที่อาศัยก็หวังว่าจะให้ร่างกายนี่มันยั่งยืน มันหาได้เป็นไปตามความประสงค์ของผู้นั้นไหม มันก็แปรปรวนแตกดับเราก็เห็นกันอยู่ดาดดื่นเลย คนมีอาคารบ้านช่องอยู่ตั้ง หลายชั้นนะ แล้วก็ ถึงเวลาตายก็ตายกันไป เอาผู้ใดยังอยู่ก็สืบแทนไป ผู้ใดตายแล้วแล้วไปผู้อื่นสืบแทนไปอยู่อย่างนั้น คนผู้ที่ ไม่อบรมสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นนี่ มันจักไม่เบื่อหน่ายในทุกข์ทั้งหลายดังกล่าวมานี้เลย ไม่เบื่อจริงๆแถมยังชอบ ยังต้องมีอุปทานอยู่ในใจซ้ำบางคนบางพวกเนี่ย อ้าว เราสร้างไว้นี่แหละทำไว้ เมื่อเราตายไปลูกของเราได้อยู่อาศัย บางทีเราก็อาจจะมาเกิดกับลูก มาอาศัยอยู่กับอาคารบ้านช่องเหล่านี้อีกต่อไป นี่มันย่อมมีเนี่ย คนผู้ที่ไม่ได้ภาวนาไม่ได้เจริญปัญญาให้เกิดขึ้น จิตใจมันย่อมผูกพันอยู่กับสิ่งที่ตนพออกพอใจนั่นนะ เพราะว่าสร้างอาคารบ้านช่องขึ้นอย่าง ถาวรมั่นคงโอโถง มีเฟอร์นิเจอร์สิ่งอำนวยความสะดวกสบายให้เยอะแยะ บัดนี้ติดแล้วจิตใจ เมื่อได้ สัมผัสกับสิ่ง โอโถงอะไรต่ออะไรอย่างว่านั่นนะ ติดแล้ววันนี้พอใจแล้ว ถ้าเมื่อมันติดมากๆเข้าอย่างนั้นแล้วมันก็เอาแล้ว นึกว่าเอาตายไปขอให้ได้มาเกิดกับลูกกับหลานอีก ได้มาอาศัยมันอีก นี่มันน่าเป็นไปได้จริงๆพระจิตใจของคนเราเนี่ย ก็เพราะฉะนั้นแหละ เช่นอย่างอัน นักบวชเนี่ย เกจิอาจารย์ท่านจึงได้ วางระเบียบไว้สวดมนต์ไหว้พระอะไรต้องให้ ต้องสวด อภิณหปัจจเวกขณะ หรือต้องสวดไอ้ ตังคณิกาปัจจเวก สวด อัจฉมยา หรือปฏิสังขายโยหรือว่ายถาปัจจยังหมู่นี้นะ ให้พิจารณาให้ เห็นปัจจัยสี่อาหารก็ดีผ้านุ่งผ้าห่มก็ดี ที่อยู่ที่อาศัยก็ดียุกยาแก้โรคภัยไข้เจ็บก็ดี สิ่งเหล่านี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเป็นแต่เพียงสภาวะธาตุ ไม่ใช่ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของวิเศษวิโสอะไร ก็เป็นแต่เพียงอาศัยชั่วคราวเท่านั้นเองปัจจัยทั้งสี่เนี่ย ทรงสอนให้พิจารณาทุกวันทุกวันนะ ก็เพื่ออะไรนะเพื่อไม่ให้จิตมันติดมันคล้องนั่นเองนะ ถึงแม้ว่าจะได้อยู่อาศัย เสนาสนะหรือที่อยู่ที่อาศัยอันมั่นคงโอโถง สวยงามอย่างไรก็ดี ถ้าได้พิจารณา ให้เห็นตามสภาพความจริง อย่างว่านี้แล้วมันก็ไม่ติด มันก็ไม่คล้องจิตใจนั่นนะ มันเป็นอย่างนี้อันข้อปฏิบัติในพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามันเป็นทางออกจากทุกข์นั่นนะ ถ้าหากว่าบุคคลมาปฏิบัติถูกต้องแล้วนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องลึกเรื่องขำจนว่า มองไม่เห็นเลยไอ้เรื่องข้อวัดปฏิบัติ อุบายสอนจิตเพื่อให้ละให้ถอนอุปาทานต่างๆหมดนี้นะ มันก็อยู่ตามหมู่นี้นะ อย่าไปข้ามกาย อย่าไปข้ามกาย เมื่อเรารับประทานอาหารอย่างนี้นะ ก็ต้องพิจารณาอาหารนั้นให้มันรู้เท่าอาหารนั้น อาหารจะมีรสอร่อยหรือไม่อร่อยก็ช่าง ก็สักแต่ว่าอย่างนั้นนะไม่ใช่เป็นสิ่งวิเศษวิโสอะไร เพียงแต่ว่า เพื่อบำรุงร่างกายนี้ให้เป็นอยู่ได้ชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นของวิเศษวิโสอะไรอ่ะ ถ้าหากว่าไม่รับประทานอย่างนี้ร่างกายอันนี้ ก็จะตั้งอยู่ไม่ได้ก็จะไม่ได้ประกอบกุศลคุณงามความดีอะไรต่อไปเลย เราก็พิจารณาลงไปนี่จนว่าจิตมัน ไม่ยินดีไม่ยินร้ายต่อรสชาติของอาหารนั่นแล้วก็ เป็นอันว่าการบริโภคอาหารนั้นมันก็ไม่มีโทษไม่ให้เกิดกิเลสตัณหาอะไร ผ้านุ่งผ้าห่มก็เหมือนกัน ที่อยู่ที่อาศัยเหมือนกันเนี่ยอยู่ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บ เราต้องพิจารณาเสมอเสมอ พิจารณาว่าเราเพียงแค่อาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้นนะปัจจัยทั้งสี่เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้อาศัยมันอย่างนี้ตลอดไปหาไม่ได้ เพราะร่างกายอันนี้ถึงจะบำรุง ด้วยปัจจัยทั้งสี่นี้อย่างวิเศษวิโสอย่างไรมันก็ไม่ยั่งยืนอยู่นั้นนะ เราก็ต้องภาวนาต้องพิจารณาให้มันเห็นตามสภาพความจริงอยู่อย่างนี้ เช่นนี้แล้วมันก็ไม่หลงแล้ววันนี้นะ ไม่ติด อยู่ในปัจจัยทั้งสี่นี้ เมื่อมันไม่ติดอยู่ในปัจจัยทั้งสี่นี้แล้วมันก็พิจารณาลงไป ในอัตภาพร่างกายนี้ มันก็เหมือนกันแหละกับปัจจัยภายนอกนั่นนะ มันไม่แตกต่างกันเลย เพราะว่าร่างกายอันนี้มันก็เป็นอยู่ด้วยอาหาร เมื่ออาหารมันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนแล้วร่างกายนี้มันจะเที่ยงยั่งยืนได้อย่างไรอ่ะ นี่มันก็ทำเป็นเหตุให้ได้เกิดความรู้ความเห็นเข้าไปสู่ร่างกาย เป็นเหตุให้ถอนอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายว่าเป็นของเที่ยงของยั่งยืน เป็นของสวยของงาม มันก็ถอนความยึดถือเหล่านี้ได้ เมื่อบุคคลมาถอนอุปทานความยึดถืออย่างนี้ ได้มันก็ ไม่เพลิดไม่เพลินนะไม่หลงไม่เมา นี่อานิสงส์ที่จะได้รับ นั่น อันบุคคลผู้หลงผู้เมาผู้เพลิดเพลิน ลืมเนื้อลืมตัวอยู่หมดนั้น มันล้วนตั้งแต่ ไม่ได้พิจารณา ปัจจัยภายนอกปัจจัยภายใน ดังกล่าวมานี่แหละ ไม่ได้พิจารณาให้เห็นตามสภาพความจริงนะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันถึงได้หลงถึงได้เมา จึงได้ยึดได้ถือ สิ่งทั้งปวงนั้นว่าเป็นของเขาเป็นของเรา อยู่อย่างนั้นเรื่อยไป เมื่อมันยึดถือ หนักๆเข้าอย่างนี้มันก็ใช้กายวาจานี่ไปทำชั่วแล้วไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปประพฤติผิดในกาม ไปกล่าว มุสาวาท โกหกกบลมต่างๆหมดนี้ ไปดื่มเหล้าเมาสุรากัญชายาฝิ่นเฮโรอีนเข้าไป นี่เมื่อใจนี่มันยึดถือไอ้ขันธ์ทั้งห้าอันนี้มากๆเข้าไป มันก็เลยกลายเป็นอกุศลจิตขึ้นมาเลย เป็นอย่างนั้นแหละ ไอ้เรื่องราวของกิเลสมันหากเป็นอย่างนี้นี่ ลักษณะอาการของมันมันหากเป็นอย่างนี้ เมื่อจิตของใครสะสมมันมากเข้าไปแล้วมันก็ทำพิษอย่างรุนแรงนะ ถ้ายึดมันแต่น้อยพิษมันก็น้อยลง อย่างนี้แหละถ้ายึดมันมากเท่าไหร่พิษมันก็มากขึ้นเท่านั้น มันก็ถึงกับได้ไปทำบาปทำกรรมทำเวรใส่ตัวเองและผู้อื่น ไม่รู้จักจบจักสิ้น นี่เป็นอย่างนี้ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ว่าเราไม่สามารถจะรู้ได้นะ ถ้าเมื่อเราพิจารณาตีแผ่ออกสู่กันฟังอย่างนี้แล้ว มันก็พอที่จะเห็นได้ทั้งนั้นเลยสำหรับผู้ตั้งใจพิจารณาจริงๆตั้งใจฟังแท้ๆนะ เพราะมันมีอยู่ในกายนี่หมดนี่ อะไรอะไรก็ดี ความไม่เที่ยงมันก็มีอยู่ในนี้ความเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากอะไรมันก็มีอยู่ในนี้นี่ ความเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไร มันก็มีอยู่ในนี้ให้จิตนี้ได้ดูได้รู้ได้เห็นอยู่เนี่ย แต่ว่า จิตของบุคคลผู้ประมาทแล้วนะ มันนักไม่ชอบดูไม่ชอบเพ่ง ข้อสำคัญมันอยู่ตรงนี้เรื่องมันนะ ถ้าหากว่าภาคเพียรพยายามเพ่งพินิจ อยู่เสมอเสมอแล้วใครจะไม่รู้ความจริงของเรื่อง ร่างกายขันธ์ทั้งห้านี่ไม่มีแล้ว รู้ได้ทั้งนั้นเลย ที่มันรู้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้ภาคเพียรพยายามเพ่งพินิจ มัวประมาทส่งแต่จิตไปทางอื่นนู่น ส่งแต่จิตไปคล้องอยู่ภายนอกนู่น เป็นอย่างนั้น สาเหตุที่จะไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ไม่รู้จัก ความจริงของชีวิตตามเป็นจริงนะ มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการ แสดงธรรมนี่ จึงหนักไปในทางแนะนำให้ผู้ฟังทั้งหลายนั่น ตื่นตัวกัน โน้มสติสัมปชัญญะเข้ามาสู่กายสู่จิตอันนี้ ภาคเพียรพยายามโน้ม บางคนก็ว่าโน้มเข้าไปแล้วมันไม่อยู่ จิตมันไม่ยอมสงบเลย ก็ตนเองไม่เห็นโทษแห่งความฟุ้งซ่านเนี่ยมันจะสงบได้ยังไงอ่ะ ตนเองพอใจคิด พอใจปรุงแต่งไป ในเรื่องสัพเพเหระอะไรหมดนั้นนะ เมื่อมันยังพอใจอยู่นี่ แล้วเราจะมาโน้มใจนี่ลงให้มันสงบไม่ให้มันพุ่งไปตามทางของมันนะมันไม่ยอมล่ะ มันจะยอมยังไงเล่า ท่านอุปมาไว้เหมือนกับวัวควาย ที่มันไปลงกินข้าวในนาของคนนะ มันเคยลงไปกินข้าวนา ไร่ไหน ทางไหน วันต่อไปมันก็ เดินดุ่มๆไปทางนั้นแหละ ไปหากินทางเก่าของมันนั่นแหละ มันเป็นเช่นนั้น อันจิตใจของคนเรานี่ก็เป็นอย่างนั้นแหละ เมื่อมันเคย ยึดถือสิ่งใดเคยพอใจในสิ่งใด มาแล้ว ถึงแม้มันจะปล่อยวางไปได้ชั่วระยะหนึ่ง แต่ภายหลัง เมื่อมันนึกขึ้นมาได้มันก็คิดพุ่งไปหาเรื่องนั้นแหละ ซึ่งมันเคยพอใจชอบใจกับเรื่องนั้นมา เป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้น ทางที่มันจะสงบระงับจากเรื่องเช่นว่านี้ได้ ก็เพราะว่ามาเตือนจิตของตนให้เห็นโทษแห่งความยึดถือเหล่านั้นว่ามันเป็นไปเพื่อทุกข์เพื่อโทษ มันไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ มีแต่ทุกข์หนักเข้าไปเรื่อยๆยึดถือหนักมากเข้าไปเท่าไรทุกข์มันก็หนักเข้าไปเท่านั้น ก็เตือนตนเข้าไปบ่อยๆอย่างนี้ จนว่าจิตนั้นมันเห็นโทษของความยึดถือเหล่านั้น ได้อย่างนี้นั่นแหละ จึงมาเพียรพยายามกำหนดละมันก็ละไปได้แบบนี้นะเพราะมันเบื่อแล้วนี่ มันเบื่อความยึดความถือนะมันเป็นไปเพื่อทุกข์เพื่อโทษจริงๆอย่างนี้นะ มันต้องการอยากจะละแล้ววันนี้จิตอ่ะ เมื่อมันต้องการอย่างนั้นแล้วมัน กำหนดละลงไปมันก็ละลงไปได้ อารมณ์เช่นนั้นมันก็ดับไปสัญญาอย่างนั้นมันก็ดับไปได้ เพราะใจเบื่อมันไม่ยึดถือมันแล้วมันจะตั้งอยู่ได้ยังไง อารมณ์ทั้งหลายนะ มันตั้งอยู่ไม่ได้เลย ที่มันตั้งอยู่ในจิตได้เพราะจิตยึดถือเอามันพอใจกับมัน ให้พึ่งเข้าใจ ดังนั้นทำอย่างไรเราจะเบื่อมันจะเห็นโทษของมันก็เตือนตนเข้า พยายามเตือนตนเข้าภาคเพียรพยายามเข้าไป อย่าไปเห็นแก่หลับแก่นอน ถ้าใครไปเห็นแก่หลับแก่นอนแล้วก็ไม่มีทางนะที่มันจะ ละกิเลสละความยึดความถือในขันธ์ห้านี้ได้ไม่มีทาง เพราะว่าเมื่อนอนว่างๆแล้วมันไม่มีปัญญาอะไรนี่ จิตใจมันมืดมนแล้วมันทึบไปหมดเลย มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะ ได้พูดถึงเรื่องความยึดถือ ขอให้พากันจำไว้ ให้พยายามภาคเพียรพยายามสอนใจตัวเองให้ละความยึดความถือ ต่างๆให้มันได้ใจนี่นะ อาศัยปัญญาสอนมันจึงค่อยได้ นี่เข้าใจ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเมื่อเราอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วนะ ปัญญาแล้วกลับมาสอนจิตแบบนี้นะ ปัญญามาสอนจิตแล้ว สอนจิตจิตสังเกตเห็นจิตนี่มันยึดถือสิ่งใด มันยังไม่ยอมปล่อยยอมวางสิ่งใดแล้วก็ หาอุบายมาสอนตัวเองเข้าไป การยึดถือสิ่งนั้นสิ่งนั้นมันมีโทษอย่างนั้นอย่างนั้น มันมีทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะ นี่ เมื่อปัญญามันสอนจิตเข้าไป อุบายที่สอนนั้นมัน ถูกต้องแล้ว มันเป็นไปเพื่อ ความเบื่อหน่าย จริงๆอย่างนี้มันก็ จิตนี่มันก็เบื่อหน่ายจริงเนี่ยตามปัญญาที่แนะนำ นั่นแหละเบื่อหน่ายเมื่อใดมันก็คลายความยึดความถือ อันนี้แหละเป็นข้อปฏิบัติอัน เรียกว่าแบบรวบรัดเอาเลยรวบรัดตัดตอนไปเลย แต่ความจริงแล้วเป็นอย่างนั้นแท้ๆนับตั้งแต่เริ่มแต่ข้อปฏิบัติต้นๆนั่นมา ล้วนแต่เป็นอุบายกำจัดความยึดถือนี่ทั้งนั้นเลย เช่นอย่างให้ทานอย่างนี้นะมันก็เป็นอุบายกำจัด ความยึดถือในความโลภความตนี ให้ออกไปจากจิตใจอย่างนี้นะ รักษาศีลอย่างนี้มันก็เป็นอุบายกำจัดความโกรธความพยาบาทออกไป ไม่ให้จิตมันยึดมั่นอยู่ในความโกรธความพยาบาท ภาวนานี่ก็เป็นอุบายกำจัดความหลง ไม่ให้จิตพอใจในความหลงความเมาเหล่านั้นนะ อันนี้แหละเพราะฉะนั้นจึงว่า ข้อปฏิบัติทั้งหลายในพุทธศาสนานี่นะ จึงชื่อว่าเป็นอุบายเพื่อ ให้ละเสียซึ่งความยึดมั่นถือมั่นเริ่มแต่ยึดมั่นในทางบาปอกุศล นี่แหละไป ตลอดถึงไปยึดมั่นในธาตุสี่ขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา เนี่ยให้มันค่อยหมดไปหมดไปจากจิตใจ ดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้